สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทยบ้านอีสานอินดี้ครับพี่น้อง มาอีกแล้วนะครับมื้อนี้ ขออนุญาตพาพี่น้อง on tour โซน สะพานใหม่ชลบุรีนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น เราจะอยู่ช่วง หน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะครับผม ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นโซนสนามกีฬานะครับสนามกีฬา เทศบาลจังหวัดชลบุรีนะครับผม บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ สิบแปดนาฬิกากับอีกสี่สิบแปดนาทีนะครับเวลานี้ วุ่นวายเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับผม รถเยอะนะครับถนนเส้นนี้ตอนกลางคืนนี่โหแน่นนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์ด้วยนะครับวันนี้เสาร์ที่ยี่สิบห้านะครับมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ช่วงนี้พระอาทิตย์ ตกดินไปแล้วนะครับ น้ำลงนะครับ โอ้ท้องฟ้าสวยงามนะครับ น้ำลงเยอะนะครับไม่มีน้ำเลยนะครับข้างล่าง ปกติน้ำจะลงช่วงประมาณช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับ น้ำจะขึ้นมาทีหนึ่งก็ประมาณดึกๆนะครับ เสาร์อาทิตย์จะคนเยอะหน่อยนะครับส่วนมากคนก็จะมานั่งกินข้าวกินปลานะครับกินเหล้าก็เมาเหมือนกันนะครับผม ช่วงนี้อากาศก็จะดูอบอ้าวเล็กน้อยนะครับผม อากาศไม่หนาวเย็นแล้วนะครับโซนชลบุรีช่วงนี้ เอออะไรเนาะวะนี่ โอ้มีหนูวิ่งด้วยนะครับไปแล้ว โอ้ ของกินก็เยอะนะครับโซนนี้คนขายของเยอะนะครับ วันนี้เรามากับเจ้าเวฟร้อยสิบไอถึงไหนถึงกันเหมือนเดิมนะครับผม ข้างหน้าจะเป็นวงเวียนเรือใบนะครับผม อ่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้พาชมบรรยากาศโซนสะพานใหม่ชลบุรีนะครับผม อ่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมการติดตามนะครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดซับตะไคร้ให้นำด้วยครับพี่น้อง อ่ะไปแล้วนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ